มาค่ะทุกคนอุ่นแกงเหลืองกันนะคะ <laughs> อุ่นอย่างเดียวไม่พอนะ มาหั่นน้ำเต้าเติมสักสามลูกทุกคน <coughs> แต่ไม่เติมอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าเราอุ่นนี่น้ำ น้ำแกงก็งวดลงไปด้วย เราใส่ผัก เติมขึ้นมาก็ไม่ทำให้มันรสชาติเปลี่ยนหรอกค่ะ ที่เปลี่ยนก็คือหม้อค่ะ <laughs> เปลี่ยนจากหม้อหม้อแกงมาเป็นหม้อหูเนาะ <coughs> อันที่จริง อันนี้ก็ยังเหลือเหลือดอกแคนะคะเนี่ย แต่ทีเนี้ย อะไรอะน้ำเต้ามันหมดใช่ไหม เราก็เลยมา เอาน้ำเต้าเติม รู้สึกว่าน้ำเต้ามันจะอร่อยกว่าแคทุกคน เช้านี้ก็จะมีแกงเหลือง แล้วก็ต้มจืด หน่อไม้ ข้างในไก่เนาะ ไม่มีเนื้อไก่นะ ไก่หมดค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะไป พรุ่งนี้ถึงจะไปซื้อของสด ไปตักแหนให้น้องปลาด้วย กิจกรรมเดียวให้มันได้ครบทุกอย่าง อันที่จริงย่ามีแกงเหลืองอย่างเดียวก็กินได้แล้ว แต่ทีเนี้ย เด็กจะกินไม่ได้ ย่าก็เลยต้องต้มจืดอีกหม้อนึง ที่บ้านย่าช่วงนี้ฝนตกดีจังเลยที่อื่นเป็นไงบ้างเนาะ ชอบนะทุกคน เพราะว่ามันทำให้ไม่ร้อน มะขามเปียก อย่าเดือดแรงนะ รอให้ผักสุกสักกระเดี๋ยวนะคะทุกคน ย่าก็จะเอา ดอกแคที่ตักออกใส่ลงไปใหม่ เอาแล้วนะคะทุกคน ย่าคิดว่าผักมันใกล้สุกแล้ว ใกล้ใกล้ใช้ได้แล้ว ทีนี้ ย่าก็จะเอาพวกนี้ใส่ไป กว่าพวกนี้จะเดือด ในของของใหม่นั่นก็สุกพอดีนะคะ อุ๊ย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  อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แค่นี้เราก็จะได้กิน ทั้งวัน วันนี้ก็จะได้ทั้งวันค่ะ เช้าเย็นนะคะ ย่าจะกินข้าวประมาณสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงเนี่ย ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ช่วงบ่ายก็ประมาณ บางทีก็สองโมงกว่า บางทีก็สามโมง บางทีก็สามโมงกว่า แล้วแต่เรื่อยเฉื่อยนะทุกคน ไม่ได้ไม่ได้ฟิกเป๊ะ หิวเมื่อไหร่ก็กินประมาณนั้นค่ะ แค่นี้เราก็จะได้กินแกงเหลือง ร้อนๆ อร่อยอร่อยแล้ว สีสันก็ยังน่าทานอยู่เหมือนเดิมนะคะ รอเดือด เดือดปักๆสักหน่อยหนึ่งแล้วก็จะเอาแล้วค่ะ ชื่นใจ จิตจัด ย่าใส่พริกแกงสามห่อนะทุกคน แต่ย่าว่า สำหรับย่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ได้เลยนะคะเนี่ย แกง แกงเปิด ไอ้แกงเหลืองของย่าก็จะไม่มีเนื้อปลานะคะ ส่วนปลากระป๋องก็เมื่อวานกินหมดไปแล้ว แล้วมันก็ยุ่ยเนาะ ปลากระป๋องมันก็จะยุ่ยไป อยู่ในน้ำแกงเนี่ยแหละค่ะ ดำๆนี่เป็นหนังปลานะ ไม่ใช่ ไม่ใช่มด ไม่ใช่แมงนะทุกคน โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็น่าจะได้แปดนาทีแล้ว ฝากทุกคนกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าหน่อยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย